คุณรู้จักลุงคนนี้ไหมฮะ เห็นว่าชื่อวุ้นเส้นอะไรนี่แหละ เป็นลุงข้างบ้านของพวกเราทุกคน เคยได้ยินแต่สไปเดอร์แมนเพื่อนบ้านที่แสนดี ว่าแต่ลุงคนนี้เขาเป็นเหี้ยอะไรอะอยู่แบบสงบสงบไม่ชอบ ถ้างั้นก็มาอยู่ในเกมกูเลยละกัน ผมจะสร้างเกมทุบตุ่น โดยเปลี่ยนจากตุ่นเป็นตัวนี้
และก็จะวาดตัวละครทั้งหมดเตรียมไว้ก่อนทำการเขียนโค้ด
เริ่มจากวางระบบ random ก่อนเลย ว่าจะให้ลุงเขาโผล่มาจากรูไหน อยากโผล่มาจากรูไหนก็เลือกเอาเลยแล้วกัน เสร็จแล้วก็เพิ่มระบบนับคะแนนเข้าไป เมื่อผู้เล่นคลิกตีใส่เอฟเฟกต์เข้าไปนิดหน่อย เอฟเฟกต์ผมโหลดมาจากเน็ตขี้เกียจวาดละ แค่วาดหน้าลุงกับทำเกมก็เสียเวลาชีวิตไปเยอะละ เอาจริงแค่นี้คือเกมมันก็เสร็จแล้วนะ แต่จบแค่นี้ไม่ได้ว่ะ มันยังไม่ทันสะใจเลย ผมจึงได้ทำมินิเกมเพิ่มมาอีก 2 เกม โดยเกมแรกจะเป็นเกมทุบหน้าลุงรัวๆ คลิกอย่างเดียวไม่ต้องคิดอะไร แล้วหน้าลุงจะยู่ทุกๆ 10 ครั้งที่คุณคลิก ถึงเวลาโชว์ให้โลกได้รู้แล้วว่านิ้วคุณรัวขนาดไหน จะใช้ macro ก็ได้นะไม่เกี่ยง ต่อมาเป็นเกมสุดท้าย ผมทำเป็นเกมตีกอล์ฟแน่นอนว่าผมจะเปลี่ยนลูกกอล์ฟเป็นตัวนี้ ซึ่งเกมนี้ผมจะเขียนคำสั่งให้ผู้เล่นคลิก 4 ครั้งเพื่อทำการหวด 1 ที และหน้าที่ของคุณก็คือหวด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 เกมนี้ผมให้แต้มเยอะสุดนะ หวด 1 ครั้งได้ 3,000 แต้ม เพราะฉะนั้นเอาให้หนัก
ต่อมาเราต้องทำระบบสลับเกมระหว่างเล่น โดยทุกๆ 10 วินาที จะเปลี่ยน 1 เกม มึงขี้เกียจพากย์เหรอ
จริงๆ มันจะจบแค่นี้เลยก็ได้ แต่มันก็ยังจบไม่ได้อีกนั่นแหละ เพราะถ้าจบแค่นี้คะแนนที่สะสมมาทั้งเกม มันก็ไม่มีความหมายนะสิ ผมจึงได้เพิ่มระบบ Leaderboard เข้าไป เอาไว้ให้พวกคุณเนี่ยอัปโหลดคะแนนขึ้นไปในเซิร์ฟเวอร์ เพื่อจารึกชื่อคุณไว้ในประวัติศาสตร์ แค่นี้แหละ ผมจะตั้งชื่อเกมว่า Bad ลุง เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ใต้ description ใครดูถึงตรงนี้แล้วไม่เข้าไปเล่น กูโกรธ